ครับผมกสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา หาเด่นบนนะครับ เด่นบน บวกวิ่งบนก็ได้นะครับ เป็นสองสูตร สูตรหนึ่งมันเป็นสูตรเก่านะ แต่ผมจะประกบนะครับ ประกบให้ ถ้าเกิดกรณีมันไม่ชนนะครับ เพราะแต่ละสูตรนั้นเขาเด่นอยู่แค่สิบกับหน่วยเท่านั้น นะ นี่เป็นครั้งที่สองนะ ครั้งที่หนึ่งไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ครั้งที่สองกับครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ไม่ได้ใช้นะ ให้สองกับสาม คือหลักร้อยครั้งที่สอง บวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะ ผมใช้ปากกาแดงนะครับ ก็คือเก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับ เพิ่มเป็นแปดลดเป็นหกคือตัวเด่นของงวดต่อไปนะครับเนี่ยมันจะทำงวดนี้มาออกงวดนี้อย่างนี้นะ อ่าศูนย์ บวกหนึ่งได้เลขหนึ่งนะครับ เพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ ห้า บวกสอง ร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สาม ห้าบวกสองเป็นเลขเจ็ด เพิ่มเป็นแปดลดเป็นหก สองบวกเจ็ดเท่ากับเลขเก้า เพิ่มเป็นศูนย์ลดเป็นแปด อ่าสองบวกสี่นะครับร้อยคอสองหน่วยคอสาม สองบวกสี่เท่ากับเลขหกเพิ่มเป็นเจ็ดลดเป็นห้า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เพิ่มเป็นแปดลดเป็นหก อันนี้แปดบวกเก้านะครับ ได้เลขตัวเดิมนะวันวันนู้นมันได้เก้าบวกแปดวันนี้มันเป็นแปดบวกเก้าได้เลข เจ็ด แปด หกนะครับก็คือเด่นบนเห็นไหมเด่นบนสิบหน่วยนะเฉพาะสิบหน่วยนะครับ วันนี้หก เจ็ด แปดเห็นไหมเลขหกมาที่หลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สองนะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งก็หนึ่งเพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่งมาที่หลักหน่วยศูนย์ไปหลักร้อยช่างมัน ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด หลักหน่วยหกมาหลักสิบมาด้วยกันวันนี้มาสามตัวเลยหก เจ็ด แปด สองบวกเจ็ดเป็นเก้าเพิ่มเป็นศูนย์นะครับ ลดเป็นแปดได้แปด เก้า ศูนย์ มาที่หลักสิบนะครับศูนย์ สอง บวกสี่เท่ากับเลขหกเพิ่มเป็นเจ็ดลดเป็นห้า ห้า หก เจ็ด หก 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 สอง หกก็ยังอยู่ที่หลักสิบนะครับ อ่า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเพิ่มเป็นแปดลดเป็นหก ออกที่หก หก ห้าก็ยังอยู่ที่หลักสิบนะครับเลขหก วันนี้แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดเพิ่มเป็นแปดลดเป็นหก หก เจ็ด แปดเด่นที่สิบหน่วยนะครับหก เจ็ด แปดเด่นที่สิบหน่วยบนนะ นี่ไอ้ตัวที่สองก็คือตัวนี้ สามบวกศูนย์ได้เลขสาม นะ มันไม่ชนนะครับมันไม่มีตัวชนเห็นไหม สามบวกศูนย์ได้สาม มันก็จะเป็นอ่าถ้าจับคู่มันก็จะเป็นสามชุดสามหกสามเจ็ดสามแปดซึ่งเราไม่ปักหลักอยู่แล้วมันไม่ได้ปักหลักเพราะว่าสอง สองสูตรเนี้ยมันเข้าเฉพาะสิบหน่วยนะครับ งวดแรกมันเข้าที่สามหกนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ตัวนี้ แปดบวกสาม นะครับเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ได้เลขหนึ่งอ่ะอันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองมันชนกันที่เลขหนึ่งแน่นอนว่าหลักสิบหลักหน่วยงวดต่อไปมันต้องเป็นเลขหนึ่งนะไม่สิบก็หน่วยเพราะมันชนกันที่เลขหนึ่งนะครับออกศูนย์สี่หนึ่ง เลขหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเกิดกรณีมันชนอย่างเงี้ยสามารถไปวิ่ง นะครับเอาไปวิ่ง อ่าต่อไป สี่ สองบวกสี่นะครับสองบวกสี่เท่ากับเลขหก อ่าหก ชนละ ชนหก นะครับ ชนที่เลขหกมันออกที่แปดหกเจ็ดนะครับชนที่เลขหก แน่นอนว่าหกเนี่ยต้องติดสิบหน่วยบนนะครับ อ่าต่อไป สี่บวกหก เท่ากับเลขสิบได้เลขศูนย์ แปดเก้าศูนย์กับเลขศูนย์ชนศูนย์แน่นอนว่าศูนย์ต้องอยู่ที่หลักสิบใครจะไปไปรูดนะครับ รูดก็ไปกลับมันก็สิบเก้าประตูเลยทีเดียวนะ เนี่ยศูนย์ก็คือมันต้องกลับอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสิบหน่วยแต่เราเอาศูนย์เป็นหลักก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หกอะไรศูนย์ยันศูนย์ เก้าแล้วก็เก้า ศูนย์ กลับไล่ลงไปกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ แต่ใครจะไปซื้อศูนย์ ศูนย์ก็ช่าง อ่าต่อไปนะครับ สอง สอง บวกศูนย์ สองบวกศูนย์ได้เลขสอง อ่ะฝั่งนี้ได้เลขสองฝั่งนี้ได้ห้าหกเจ็ดไม่ชนนะครับ ฝั่งนี้ได้เลขศูนย์บวกสองได้สองฝั่งนี้ อ่าสองบวกบวกสี่เป็นหก เพิ่มเป็นเจ็ดลดเป็นห้าได้ห้าหกเจ็ดฝั่งนี้ได้สองมันออกที่หกหกสองนะครับกรณีที่ไม่ชน นะ อ่าต่อไปนะครับ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าได้เลขห้า อ่ะได้เลขห้า ฝั่งนี้ได้หกเจ็ดแปดนะครับอันนี้ได้เลขห้าตัวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด สามหาง นะมันออกที่หกหกห้านะครับ นะ ออกที่หกห้าอ่ะโอเคงวดนี้เราก็น่าจะถูกสองตัวทีนี้มาดูงวดต่อไปนะครับ สามบวกหก นะครับสามบวกหกเท่ากับเลขเก้า อ่ะมันไม่ชน นะครับมันไม่ชน หก อ่าจะจับเป็นหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าก็ได้นะครับ ฝั่งนี้เลขเก้าตัวเดียวนะ เก้าตัวเดียว อันนี้ได้เลขเก้าตัวเดียวอันนี้ได้หกเจ็ดแปดแต่เลขสองตัวที่ผมจับให้นั้น อ่า เนี่ยเห็นไหมผมจะจิตเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดไว้นะครับหกเจ็ดแปด แปดเนี่ย เอาทุกตัวแล้วก็ติดเลขหกกับเลขเจ็ดเลข เลขเจ็ดเลขแปดเลขเจ็ดเลขแปดอย่างนี้ติดไว้แต่ทีนี้ ไอ้เจ้าเมื่อกี้เนี่ยมันมันมีเลขเก้าเข้ามานะครับเลขเก้าเข้ามา ถ้าเก้ามานะครับ ซึ่งหลักสิบเรามีอยู่แล้วหนึ่ง สาม สี่ แปดนะครับหนึ่ง สาม สี่ แปดคือหลักสิบอ่ะโอเคสี่ เก้าเราอยู่นี่ เรามีสี่ เก้านะครับ สาม เก้า แต่ทีนี้ไอ้สาม เก้า สี่ เก้าเนี่ยมันเป็นหลักสิบโดยตรง แต่หลักสิบถ้าเกิดว่าหลักสิบนะหลักสิบมันหลุด ผมจะเอาตัวนี้เข้ามา โครงสร้างสองตัวบนล่างเนี่ยสาม เก้ามีอยู่แล้วสี่ เก้ามีอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้ว มันได้หก เจ็ด แปดใช่ไหม แล้วไอ้ไอ้หก เจ็ด แปดเลขแปดมันไม่มีแปด เก้าอยู่แล้วผมขอเพิ่มหก เก้ากับเจ็ด เก้าเข้าไปในนี้ ในเลขสองตัวบนนี้นะครับ คือตัวเด็ดอีกทีนึง ไม่รู้จะมาไม่มานะ หก เก้ากับเจ็ด เก้านะครับ กรณีที่ เกิดว่าหลักสิบตัวนี้มันหลุดนะครับ เพราะว่าไอ้ เจ็ด เก้านี่ชอบมาด้วยกันกับหก เก้า หก เก้า เจ็ด เก้านี่ชอบมาด้วยกันนะ หก เก้า เจ็ด เก้าอ่ะใครมีแต้ม ยังไงก็ว่ากันไปนะครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่บอกโอ้โห ทำไมเยอะขนาดนี้ถ้าซื้อหมดนี่ก็จนตายแล้วก็คือนะครับผมลงกี่คลิปกี่คลิปผมก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ย มาไว้ในในกระดาษแผ่นเดียวนะครับ เนี่ยอย่างลงคลิปนี้ก็เพิ่มมาอีกสองชุด นะ เพราะว่าการลืมนะว่าเออ สูตรนี้เข้านี่สูตรนี้หลุดไม่ใช่สูตรนี้อะไรก็แล้วแต่นะผมจะเอามารวมกันทีเดียวแล้วก็ค่อยมาตัดมาคัดกันทีนึง เอามาให้พี่น้องอ่าเห็นหมดทุกตัวนะครับว่า แนวทางนะครับทางเดินของตัวเลขนั้นจะไปทางไหนหรือพี่น้องมีตัวเด่น แบบไหนตัวเด่นตัวไหนแบบไหนมาอีกมาตัดมาคัดอีกทีนึงก็ก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่ความน่าจะเป็นนั้นน่าจะอยู่ในนี้ แต่มันจะมาชุดไหนนะบางที ผมก็อาจจะตัด ตัวเลขผิดไปนะครับ แต่บางแต่ผมก็จะตัดอยู่นะตัดความชอบส่วนตัวเท่านั้นนะครับ นะ บางทีพี่น้องอาจจะดวงดีเลือกถูกคู่ใดคู่หนึ่ง หรือ อาจจะซื้อสัก สามชุดห้าชุดไม่ได้ซื้อทุกตัวบางท่านก็เลือกถูกบางท่านก็อาจจะเลือกผิดก็ ก็ค่อยว่ากันแต่แนวทางนั้นความน่าจะเป็นน่าจะอยู่ในนี้นะครับ คิดว่าเก้าจะมาไหมถ้าดูตามสูตรนะครับ คิดว่าเก้าจะมาไหม อ่า อันนี้เด่นสิอ่าอันนี้หลักสิบนะ สิบบนอันนี้ เด่น สิบหน่วยนะ ก็คือหก เจ็ด แปด เอาเก้าด้วยแล้วกันอ่ะอย่างนี้ เนี่ย อันนี้มันเป็นเด่นสิบหน่วยอยู่แล้วหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย ต้องติดแหละหนึ่งถึงสองตัว นะถ้าเกิดถ้าเกิดว่า เพราะว่าเราคิดคนละแบบแล้วมันมันมันดันไม่ชนนะครับ ถ้าหลุดจากเก้าปุ๊บ มันน่าจะเป็นเลขแปดนั่นแหละ พอมันไม่ชนเราก็ต้องจับหกเก้ากับเจ็ดเก้าไว้แต่แปดเก้ามันไม่มีใน ในชุดโครงสร้างผมเลยไม่จับนะครับหรือใครจะจับแปดเก้าก็ก็สวยเหมือนกันเลขมงคลนะแต่ผมจับหกเก้ากับเจ็ดเก้าไว้นะครับ กันไว้นะก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาอีกทีนึงว่าความน่าจะเป็น มันเป็นยังไง ไอ้เจ้า ไอ้เนี่ย คอสองร้อยคอสองกับหน่วยคอสามนั้นนะครับมันก็เป็นสูตรเก่า นะมันมันเดินมาหลายงวดแล้ว นะตั้งแต่ทั้งหมดสิบเก้างวดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับเนี่ยที่ผมทำให้ดูนะ ตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดเก้าหกสามเก้าห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้สองตำแหน่งนั่นแหละ บวกกันก็หลักร้อยครั้งที่สองกับหลักหน่วยครั้งที่สามนะหลุดครั้งหนึ่งที่ออกห้าศูนย์สามนะครับแล้วก็กลับมาเดินสิบหน่วยอยู่เหมือนเดิมนะ วันนี้มันเป็นหกเจ็ดแปดนะครับนี่คือสูตรร้อยคอสองกับหน่วยคอสามก็ที่ทำให้ดูก็คือตรงนี้นะครับมันเดินยาวนะหกเจ็ดแปด น่าจะติดแต่ทีนี้ไอตัวมาเสริมนี่มันเป็นเลขเก้าตัวหนึ่ง นะ มัน เนี่ย วันนี้นะครับ สิบล่างงวดก่อนกับสิบบนงวดปัจจุบันเนี่ยสาม สามบวกศูนย์มันได้สาม นะ อ่าแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดมันได้เลขหนึ่งนะครับ สอง บวกสี่มันเป็นเลขหก สี่บวกหกมันเป็นสิบได้ศูนย์อย่างเงี้ยมันสองบวกศูนย์ได้สอง เก้าบวกหกมันเป็นสิบห้า สามบวกหกมันเป็นเลขเก้านะครับเลขเก้า ไม่แน่นะ บางทีอาจจะตีลังกาแล้วนะเลขหกอาจจะตีลังกาให้เขาจะตีลังกาให้หรือเปล่า ดูหกมานะตั้งแต่งวดนี้นะครับหกบน สามสามหกนะออกหกบน มาหกล่าง หกบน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 หกล้วนๆเลยหกมาทั้งหมดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดแล้ว งวดนี้กลับหัวเป็นเลขเก้าหรือเปล่า ฮะ <laughs> นะก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องจะเอายังไงนะผมก็หน้าที่ผมก็ทำให้ดูประกบให้ดูนะครับพี่น้องต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งสวยไหม เลขกลับหัวกลับหางนี่กับตีลังกานี่นะแต่เจ็ดกับเก้านี่ก็ชอบมาด้วยกันแล้วมันมีในชุดโครงสร้างแปดเก้าไม่มีผมไม่จับนะครับอยากออกให้มันออกไป ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าชุดโครงสร้างนี้มันจะหลุดไหม นะ ปีที่แล้วหลุดสองครั้งปีนี้ยังไม่เคยหลุดหรือมันจะหลุดงวดนี้ นะบนล่างนะครับ จะมาคู่ไหนผมไม่รู้ ก็พยายามหาตัวประกบหาตัวเด่นมานะอาจจะเยอะหน่อย นะแต่ว่าส่วนตัวผมก็ผมก็จะตัดอยู่แล้วก็แจ้งอีกทีนึงผมมีชุด สิบห้าชุดนะครับ สิบห้าชุดเพื่อที่ว่าอาจจะมาชนกับชุดโครงสร้างของผมนี้ นะ ท่านบอกว่าสิบห้าชุดก็เข้าดี เข้าบนเข้าล่าง นะครับบางทีก็เข้าบนล่างเหมือนกันกับสูตรโครงสร้างของเรานี่แหละบางทีก็เข้าล่าง บางทีก็เข้าบนบางทีก็เข้าบนล่างผมก็เลยเออโอเคเดี๋ยวจะมาเอามาชนให้ ท่านสมาชิกให้พี่น้องดูนะครับแล้วก็คัดตัวชนให้อีกทีนึงนะยังพอมีเวลาวันนี้วันที่สิบสามนะ มีเวลานะครับก็โอเคนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ กับคลิปต่อไปน่าจะเป็นการชน สิบห้ากับสามสิบชุดนี้เพื่อตัดออกมาเอาเฉพาะตัวชนนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ